บัดนี้เป็นวันที่ สิบสาม กค สองห้าหกแปด ข้าพเจ้านาย JaturongPulsawad ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตร พระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภควา พุทธัง ภควันตัง อภิวาเทมิ สวากขาโต ภควตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรัง ปรินิพพุตโธ คุเนหิ ทรมาโน ทานิ ปารามิหิ จะทิสติ ยาวะชีวัง อหัง พุทธัง ธัมมัง สังฆัง สรณัง คโต ปูเชมิ รัตนัตตยัง ธัมมัง จารามิ โสทินา สาม บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักกวาเลสุ อัตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสะสุนันตุสักขะโมคคัง สักเคกาเมจรูเป คิริสิขะระตะเต จันตลิเควิมาเน ทีเประเทจะคาเมตลุวนาคหาเน เคหะวัตถุมหิเขเต ภุมมาจายันตุเทวาชลทลาวิสเมยขะขันธัพพนาคา ติฏฐันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสาวนากาโลอยัมภทันตา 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 สี่ บทสวดบุพภาคนมการ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา เจ็ด บทสวดติระตนะปนามคาถา พุทธังนะเมรัตนภูตสรีระจิตตัง ธัมมังนะเมรัตนภูตวิสุทธิสารัง สังฆังนะเมรัตนภูตสุสีลทิฏฐิ เอตังนะเมติรัตนังรัตนัตตยวหัง สัมมาสโมสลิตวัตถุวิเศษภูตัง อัญโยยายายุตตคุณะ ยุตตะคุณโยคะวะสัปปวัตตังอสุมิตยัมหิปิตเถวยถาติทันเต เอกังวินาตติตเร สมะสัมภเวนะโลเกกถาจิจะจิเลนจะปาตุภูตังคัมภีรญาณวิสยังอติทุตถสัทถัง วินยูหิปันติตะชะเนหิวิชัญญรูปัง โลกัมหิเกหิจิกทันจูปะรัพพนียังเกสัญจิสุทธุวิธิตังคุณกายตายะ นาเมหิเยวะชนะตายะสุวิทสุตัมปิสมุปัสสตังมนะสิสุทธปสาททานัง ปุญญัตถิกานะมะสมุตตมะปุณณภูมังทุกขาปมุจจนะมุขะสารนังคตานัง ปูชาละเหสุปะละมังอภิปูชเนยังนิพพานัสสจิกิริยายุปนิสยัตถังสัมมากิเลสมะโส สัมมากิเลสมะละโสธนสิทธิยาจะสาธุหิอัฏฐกุสเลหุปเสวนียังปาเนหิจาปิสรนังคมนียะเมวะตัสมาหิตังติละตนังสรนังคตัมหะ รัตตินนะทิวังคณเนสุนมัสสมานา ปูเชมะจาปิสสตังสุปสันนจิตตา ตัทธานุปาริจริยาสทารตาจะ ปุญเยนะตัทธสุกเตนะสุขีภเวมุ เตเชนะตัสสะจะสถาปิสุวัตถิโหนตุ โยเจถะธัมมวินยัมหิปมานะภูโตโลกุตตลาภิสมโยนิยโตสุโพชัง ตัสโสปนิสยจยายะอายัมปิโหตุ วัตถุตเยปริจิตโตสุปสาทากาโล นะมะแปดนะมะกาลสิทธิคาถาโยจักขุมาโมหะมลาปกัตโถ สามังวะพุทโธสุขโตวิมุตโตมาลสะปาสาวินิโมจยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยัง พุทธังวรันตังศิลสานามามิ โลกัสสะนาทันจะวินายกันจะ ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุธัมโมทโชโยวิยตัสสะสัตถุทัสเสสิโลกัสสะวิสุทธิมัคขัง นิยานิโกธัมมทรัสสถารีสตาวะโหสันติกโลสุจินโนธัมมังวรันตังศิลสานามามิ โมหปะทาลังอุปสันตทาหังตันเตชะสาเตชยสิทธิโหนตุ สัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ สัทธัมมเสนาสุขะตานุโคโยโลกัสสะปาปูปะกิเลสเชตา สันโตสยังสันตินิโยชโกจะ สวาขาตะธัมมังวิธิตังกโรติสังฆังวรันตังศิลสานามามิ พุทธานุพุทธังสมสีลทิฏฐิงตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุ สัพพันตรายาจะวินาสเมนตุเก้าบทสวดนโมการอัฏฐกคาถานะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมธัมมัสสะสวาขาตัสเสวะเตนิทะนะโมมหาสังคัสสาปิวิสุทธสีลทิฏฐิโนนะโมโอมาตายารัตถสะรัตนตยัสสะสาธุกังนะโมโอมะกาตีตัสสะตัสสะวัตถุตตายัสสปินะโมกาลปะภาเวนะวิคัจฉันตุอุปัฏฐวานะโมกาลานุภาเวนะสุวัตถิโหตุสัพพทานะโมกาลัสสะเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชวาสิบ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุ เอวัมเมสุตังเอกังสัมมยังภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภูเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังคัญจะอัตถโขจตุนนางสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอายังโขภควตาสังสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภูเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายะ ภิกขุสังคัญจะยันนูนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังคมิตวา ภควโตสันติเกปัจเจกคถาภาเสยามาติอัตโขตาเทวตาเสยถาปินามะพลวาปุริโสสัมมัจจิตังวาพาหังปสาเลยะปสาลิตังวาพาหังสมิเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตะละหิตาภควโตปุระโตปาตุละหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกามันตังอัตถังสุเอกามันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีมหาสัมมโยปวานัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมมหาอิมังธัมมะสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังขันติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตัตตะละภิกขโวสมาทะหังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสารถิวเนตานิคะเหตวาอินทริยานิลักขันติปันติทาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเฉตวาคีลังเฉตวาปะลีคังอินทขีลังโอหัจจะมะเมชาเตจารันติสุทธาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธัง สรณังคตาเสนะ เตคมิสันติอปายภูมิงปหายะมนุสังเทหังเทวกายังปริปูเรสันติติอัตถโขภควาภิกขุอามันเตสีเยภุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอตีตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยถาปิมยหังเอตละหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยถาปิมยหังเอตละหิอาจิกขิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิ ตังสุทนาถะสาธุกัง